นี่น้องปลาก็สิเอายามาใส่ให้อันน่ะมือแม่แก้วเพิ่นพี่น้องเลย
ปลาถุงยาให้สิเฮ็ดเป็น
ฮะ
ก็บ่เคยเนาะ
บ่อันใดน้ำล่างบ่ตัวนี้
ยา
แม่นน้ำยาล้างแผล
ตัวใดน้ำล่าง อ้าว
อืมล่างเลย กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขสุคนอ่าบ่ว่าสิอยู่ทางภายในหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะกับทักทายสบายดีอ่าแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องวินตาพี่น้องเอ๋ยพบพ่อกันเนาะคลิปนี้กะหลังจากที่มาแต่ฮับอนาพ่อกรเพิ่นอยู่ด้านพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงบ้านของน้องปลาเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ สีพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศเนาะอยู่ที่บ้านน้องปลาพี่น้องเลยว่าน้องเพิ่นสิดีใจสำใดเนาะที่มีทางอนาพอกรมาเยี่ยมมายามแล้วก็ซื้อสีท่ามาพร้อมพี่น้องเลยเมื่อนี้เนาะกะรวมมูลค่าทั้งหมดกะอ่าสองพันกว่าบาทพี่น้องเลยเกือบจะเข่าสามพันเพราะไรเนาะสีท่าอนะวงอ่ะสีท่าบานประตูพี่น้องเลยเนาะกับขอโทษขออภัยหลายๆอ่าจึงได้กะไปติดตามรับชมน้ำกันเด้อพี่น้องเลย อ่าคลิปนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดแม่น้องมิตาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยเนาะป้าทุกคนไปติดตามเฮาโซน้ำกัน
มียาบ่โอ้ยาเฮามามื้อนั้นดิ
โอ้ดิเอายามาใส่ด้วยยาพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้
เห็นได้แม่เจ้าบ่านี่
สบายดีเด้
ยาแก้ปวดพร้อมโดยสบายดี
อ
แม่เจ้าตื่นเต้นแห้งพุ่นมือจะหนีบ อ่านรถจะหนีบมือเจ้าของ
น่า
อัดประตูรถ
แม่น
มาแล้วแม่ลูก
ใช่บ่โอ้สินะ
ปะมาสบายดีพ่อแล้วแม่ลูก
ทักทายเพิ่นก่อน
สบายดี
สวัสดีเด้อพ่อก่อน
สวัสดีจ้าลูก
อ่า
เดี๋ยวนะ
เด้อสบายดี
ป้ามื้อนี้
โอ้ย ดีใจและตื่นเต้นแฮง
เออ
สาวค่อย
เอ้ ยบ่แม่นอ่าเตรียมอยู่แต่เช้าพุ่นบ่จ๊ะ
เติมน้ำมันเกลือเอามาก็ให้พ่อปลูกดิ
อ่าโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮากับมาฮอดเฮือนฮอดซานของทาง
ถ้าให้พ่อปลูกก็
มาฮอดแล้วรถก็ยังพัน
รับรองลูกดกเพราะว่า
บ้านน้องปลาเป็น
มอดเนาะ
มีแต่ลูกชาย
ที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้า สบาย เอ้ยฮะเวลามันร้อนก็ถอด
พอก่อนมาที่ใดเดทที่นั่น
อ่าก่อนอื่นก็
ไปะ
เราอะ
ทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่
มันใช้งานไม่ได้
ใส่
น้อง FC เบิดทุกๆคนเนาะ
บ้านนี้
โดยเปิดภาพมาแบบนี้
พอกรให้ฮะพระอันให้พอกรนั่งพักผ่อนพอกรเดินทางมาไกลปะ
สบายดีเด้อทางพ่อก่อน
พักผ่อนสะก่อนจักหน่อยแล้วก็กินข้าวเพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้า
คนจะหาขโมยสูบบุหรี่อยู่ดิ
แม่นแม่น
มันจะติดเหลืองติดแดงป่ะเนี่ย
อ้าวสบายดีเด้อทางนั้น
เอาทางนั้น
สบายดี
โดย
น้อย
โอ้ยตื่นกันพี่น้องเลยพี่
เป็นอะไรบ่ได้พ่อแต่หง
บ่ได้พอ
กันโดน
สบายดีเด้
อยู่บนอยู่ตรงให้ทงหน้าผัวสิได้มา
อสบายดี
แล้วเบิดแล้วบ่บัดนี้
โดยสบายดีฮะ
แล้วบ่แล้ว
แล้วเวิดบาทนี่ฮะ
อืมเบิ่งแน่ค่อยนะ
ยังแต่ดำนามียังเห็ดบ่เนี่ยอ้าวไปจะบดห
สภาพ
เป็นยังอะนะ
ยกโปมือสีแดง
เอ้าบ่เคยบ่เคยได้รถน้ำเพิ่น
โอ้ยสมพอจะว่าถามยังไงเพราะได้แต่ค่าสูบลม
โอ้ เนาะ
โอ้ขอยก็ว่าอยู่
คะแนนนี่แล้วนี่
มึงแน่
เนาะ
จ้ะ
เลือดจนออกโอ้ย
เชื่อจนออกพี่น้องเอ้ย
ยากระถูกเมื่อกี้นี่บ่
อ่า
ให้มียาแล้วนี่
ยาแดงยาแดงบ่ได้ถือแนวติดครับ
อย่ามองอย่ามอง
บ่ได้เอามา
ไม่ได้ถือมาติดธงน้ำ
เลือดหยุดไหลแล้ว หยุดไหลแล้ว
หยุดแล้ว
เออหยุด
ตื่นเต้นแห้งพี่น้องอะ
เจ้าเจ้ามีกันบ่ถ้าเป็นที่เป็นจานนะ
เออ โอ้ย
เป่าให้แน่ เป่าให้แน่
เอ
ถามกัน้แบบนั้นบ่มีกันกันแนวอันติดอันบ่มีกัน
ย
เออ
เมื่อก่อนอันติดรถมาอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ติดมา
เออ
มันหมดแล้ว
เออเป็นยังเดี๋ยวสิไปเอาลูกปลาเพิ่น
ปะปะ
โดยโดยโดย
ให้อันพ่อก่อนหาพักผ่อนหาอันน่ะ
โดยโดย
หาบอลอยู่บอลนั่ง
กินข้าวกินน้ำแล้วบอกก่อนมาเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นมาแต่
ยังแหละ
ยังซ้ำ
เรื่องแต่ไก่ยังบ่ได้พักผ่อนมาตั้งแต่หกทุ่มหมดแล้วว่า
แม่นแม่น ปะ
โดยอาทักทายลูกสาวก่อน โดยสบายดี
พอผู้ผู้ทางนั้นก็
ป้าบอกแน่แม่มินตา
ปันแพ้ละบาด
ฮะ
ไอ้ใช้ไม่ไร
เพิ่นสิลูกสาวพันแผลให้มื้อนี้
อ่าเธอบ่า
มาจัดของกินดู
สายสายสายใหญ่ๆ
มาหา
เอา
เออ
ของกิน
ยาใส่ละบ่เอาจังอะเทียน
ลงก่อนก่อน
แล้วจังใส่
อันนั้นได้ลูกอัน
ใส่ยาเมาก็ได้
เออ ยาน้องป่ามาเมื่อนั้นเด้หลายๆฮะลูก
อย่าเฮามามื้อนั้นเลย
แพตเตอร์ก็มีน้องป่า
เตอร์ติดอัน
เอาเครื่องลง
แม่น
แม่
อ่าถูกบาท
อันประตูรถ
มือก็สิขาดครับพี่
คนบ่เคย
จับแต่สิเอาเครื่องลง
คนบ่เคยได้รถใหญ่
ขาตั้งกล้อง
ถามยามไหนได้ราคาสูบลมเหมือนกันนั่นนี่แหละวะ
อ่า
แบบนี้แหละอยากให้ลูกสาวอันน้องเบิ่งหนนะ
โอ้ไข่แตกไข่แตก
โอ้ย
แตกวะ ไม่ลืมไปลืมขนม
ลองกันลงจนเลือดออกพี่น้อง
เออเด้อเอาของเลยเด้อ
มา กระบะมารอดคนบ่รอด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาเอาของ
ของฝาก
ของ
ก็คือ
ของหยัง
เบิ่งในของฝากที่ว่าซื้อมาน่ะลูกป้ามา
จับไปได้สนับ
มา
เอาลูก
อ้าวมันก็บาง
มานี่
นี
บวาง
มานี่มา
่
เออปล่อยมีสำใดสำ
นี่ลงไปลงพี่เออ
ลุงเหิมซื้ออะไรมา
หนึ่งก็ได้ดอก
เอ้ยอืม
หนูก็คงไม่รู้ มีสีชมพู
เอาเอาขนมนี้มาก่อนลูก
สีฟ้าสีขาว
เอาสีลงก่อนเนาะ
ว่านะเอาขนมนี้มาก่อน
แล้วสีทาหน้าต่างหนูไปไหน
เออ
แปรงทาสีมีไหม
ก่อน
ไม่มีเอามือทาได้ไหม
ไม่ได้
เออเอามือลูก
ซื้อมาครบเลย
นั่นพอตู้เอาอะไรจ้ะมัดมัดกาบมะพร้าวหน่อย
ดีใจน้ำน้องปลาเพื่อนพี่น้องเลย
แปลงเก่าโอ้
ทั้งพอก่อนซื้อสีซื้อหยังมาเรียบร้อยมานี่
ก่อนซื้อ ซื้อสีแน่มันนี่นะ
ใช้น้องเตี้ยไปใส่เลย
กับ ได้ยินว่าอันสไลด์สิเป็นมืออัน
เตี้ยกำลังซิ่งระบาด
ใช่
ห้าวะ
ทำอาหารไว้ค่ะ
สีตัวนี้ อะไรลูกอะไรโอ้หาคนไอ้
เอา
น้องมินตา
ไอ้หนูมินตาลูกมัน
มา
มินตามาช่วยลูก
เอากับข้าวไป เออ นี่เอาขนมไปเนี่ยเอาไปโน้ตเดี๋ยวจะไปแบ่งตรงนู้น
โอ้ก็ก็อยากลองฝีมือเจ้าเนาะ
เดี๋ยวกระเป๋าอันนี้มันจะมี
เออแต่ว่าซื้อมาหลายอย่างอยู่พี่น้อง
อ่า น้ำปลาร้าเมืองไทย
โอ้
น้ำตาลเมืองไทย
ลองเด้อมื้อนี้เด้อ
และพิเศษสำหรับประตูตะวันไฟฟ้า
อันนี้ให้ยอ
บ่
ไฟฟ้า
แต่ว่า
มื้อนี้แม่ได้เอาซองได้
ไฟฟ้ายังไม่ทันเข้าไฟฟ้าไฟฟ้ามาแล้วป่านนี้
แม่เอาซองได้ได้ยินว่าน้องลูกปลาว่ามักย่อว่าซั่นเนาะลูกโดยผู้
เอาลงก่อนเนาะ
จะมียอ มีฮอทดอก แล้วก็มีไข่ในต้มเอามาใส่ถาดลงไปวงกลมทำเป็นสองถาดก็ได้
ภาพเห็นเนี่ยที่ที่ที่สาวคนนั้นซื้อมาให้กินเลย
เออ
ตามอาหารทะเลก็มีกุ้งปลาหมึกแต่โอ้รู้สึกจะแพงหน่อย
ได้อย่างไรลูก
มีไข่
ถ้าอยู่เมืองไทยก็สามสี่ร้อยห้าโลรู้สึกจะแพง
ขนม
ปิดหน้ามาดู
อ่าถั่วหลายอย่างขนาด
ไปไปไป
ไปโอเคตามนี้
โอเคไป เอา
ไป
เอ
ไปเลย
อ
มาถ่ายรูปกันแป๊บนึง
มันจะออกยาก
อ่าไผสิเอาน้ำบัดนี้
นะเด้อ
มีแต่
มีแต่คนถือกล้อง
มีแต่มือกล้อง
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวก็ค่อย อัน
ค่อยค่อย
ไหนล่ะ อันอันช่างนี่ใคร
โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า
อ๋อคนนี้
บ่าวทิ้งมาไหมบ่าวทิ้ง
ลืม
จริง
บ่าวทิ้งมานี่
ไอ้ที่อยู่ลอนดอนนู้น
อยู่อยู่ไหม
คอยบ่อยากไกลเด้ตัวนี้บ่น่าเอ้ย
อันอัน
โอ้โหเจ็บอีกบ่
อันนั้นก็ได้
ยันเจ็บว่ะ
แม่นอ่ามาเอา
อันอันนี้ก็ได้
ระวัด
อ่า
อันระวังแน่นะเฮ้ย
อะไรล่ะ
มือขาดมือยังไง
บ่าวต้อยอ่ะ
บอต้าก็ยังไม่ได้พี่ก๊อต
อ๋อมาเอาสีไว้ในนี้
เพิ่นรีบนะเมื่อกี้เพิ่นรีบเพิ่นย่านบ่
มาเอาสีไปไว้ในบ้านฮะก็จักรพันธ์หรือเปล่า
สีทาบ้าน
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
สีทาอันอันนั้นพี่น้องเลย
เอาเอา
สี
บาน
อันนี้
ทา
ประตู
สีทาไม้เด้ออันนี้แปรง
บาน
สีทาบานประตู
สีทาบานประตู
คือสีไม่มีแปรงเอาอะไรทา
สีทาวงกบ
อย่าบอกว่าเอานี่ทา
แมน
มันใช่อยู่แต่มันไม่ใช่แปรง
มีแปรงมีหยัง
เออคือคืนเด้อบ้านน้องป่าบ้านนี้ป้า
เอาเอาอันนี้ไปบ้านนู้นมาประตูไม่เป็นไร นี่หนัก
คือบ่หิวไปส่งก่อนนะจะกลับมาเอาอีกน้องปลา
ไปน้องป่าเอาไปก่อนลูก
หนักเด้
ไผไผสิช่วยนะมันได้จะพาเอาไปมันนักลูก
น้ำเดียวข่อยเอาไป
ได้ไว้นี่ก็ก็ได้น้ำนะลูก
หายหมด
เนาะ
ไปหมด จากโคราชกี่ทุ่มพ่อ
หกทุ่ม
หกทุ่มมาถึงมุก
รถวิ่งไวมากหกโมงเช้า
พูด
หกโมงมาถึงมุก
แล้วตกรถคันนึงพอแต่ไปคุยกับเจ้าของร้านหันมารถหาย
มอดแล้วแม่รถนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วแต่สวยใช้ได้ไม่เป็นไร
โดย
ใช่ป่ะ
แต่ว่าต้องรอ
อ่า
รอ รอรอไปอีก
มาพอพอรอทางนี้มันเกิดอุบัติเหตุรถก็เลยจอยไปจอยมา สรุปแล้วเราก็มายืนรอคือเก่าถ้ามาแต่เช้าก็คงจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแหละยืนรอ
ปะ
ดีเลยแหละ มันทำให้มัน มันพอดีกันเป๊ะ <laughs> รอทางนี้หน่อยนึงเนี่ย รอโชเฟอร์
เพราะว่า
เพราะว่าติด
ไปตามโชเฟอร์อยู่ในดาน
ด่านติดด่าน ติดด่าน
ด้านน่ะก็ยาวแน่
กินข้าวกินกินน้ำมายังพ่อเนี่ย
ยัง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 
ยัง
เนี่ยโดนตอรอขอกาแฟ
ถามว่ากิน ถามว่ากินพร้อมกัน
อ้าวบลงสวัสดีครับไหนพ่อตู้ล่ะพ่อตู้สวัสดีครับ
โอ้มาวันนี้แล้วแล้วเนาะทางนี้ไวอะไร
นี่นี่นี่ของฝากพ่อตู้อยู่นี่นี่พักเที่ยงไปกินข้าวด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีเด้อเบิดสุกคน
ไอ้นายช่างต้อยอยู่ไหนล่ะ
เลย
ขอมาทักทายทางสร้างเพิ่นพอดีก่อห้องน้ำ
อ๋อของน้ำเพิ่นเฮ็ดทางนี้เนาะอยู่ในพี่
อืมโดยประตูเพิ่นก็สิออกข้างนั้น
ประตูนี่สูงเอ้ยไม่ใช่ประตูเนี่ยสูงเท่าไหร่ร้อยแปดสองเมตร
อันร้อยเก้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
มันก่อก่อขึ้นไปมันจะขวางไอ้ตัวไอ้ไอ้อะไร แก้วเหรอ แก้วโอ้ยอย่าไปเรียกถูกเหลือแก้วก็ช่างมัน
ฮ้อนเนาะ
เออแต่ว่า
อ่ะลูกมาลูก
มันไม่ถึงหลังคาใช่ไหม
อันนี้ปิ้งไก่ลูกเด้อ
มันมีลม
ไปไปเตรียมรถอันเพราะว่าพอกอยังพันกินข้าวเด้
แม่นเพิ่นประทานได้กินข้าวแล้วก็ไป
เดี๋ยวพอลมหมุนติ้วติ้วมา
ไปลูก
เดี๋ยวจะทั้งเดี๋ยวทั้งแม่สิพาไปอันไปเฮ็ดกินนำกันเลย
แล้วไปนี่ก็ได้ บ้านผมก็ปิดมิดเลยแต่มีรูออกเนี่ยคือ
ไป
ไอ้ตัวที่ถัก
ไปซะ
แต่งข้าวกัน
ช่อง
ไปเฮ็
เด้อ
สี่เหลี่ยม
ดกับข้าวกับปลาเลยป้าสุลาวอยู่
ช่องลมสี่เหลี่ยมหาช่องเรามาจอ
เลย
อ้าวอะไรก็บ่มาบ่
ที่หลัง
ไปเด้อสไลด์ไป
พอดีเอาไมาเฮ็ดกินไปพุ่นละไปกินน้ำกัน
ป้าเด้อมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
มาฮอดเฮือนฮอดซานของทางน้องปลาเลย
มาอันน่ะ
อ่าตัวได้ลูกใช้เสื้อน้องเตี้ยน่ะ
เรียนในบ้าน
น้องเตี้ยบ้าน โอ้
ไปจัดแนวอยู่แนวกินเพราะว่า
ข่อยข่อยขอซ่าน้ำนี่ขวดหนึงข่อยอยากกินน้ำแห้ง เพราะว่าเฮานั่งรถมานะพี่น้องเฮาบ่พอสิได้กินอืมโอ้ของหลายอย่างต้องไปอ่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่านับต้อนเพิ่นก่อนน่ะ
เพราะว่าพอก่อนแล้วยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
แม่นทางพอกรเพิ่นก็มา
ให้กินหยังก็บ่ยอมกินพอก่อนเพราะว่าเพิ่นยันปวดท้องว่าซั่น
บ่แม่นครับอีกอย่างเพิ่นอยากมากินอ่าถ้ากินทางพุ่นแล้วเพิ่นก็สิบ่ได้มากินข้าวร่วมพากับลูกสาว
แม่นแม่น
เพิ่นอยากมากินข้าวอ่า
เพิ่นอยากมาถ่ายกินเพราะมัน
น้ำมัน น้องปลา
ลูกปลา
โดยป้าแมงซ่อนหยังเด้นี่
ลูกสาวเพิ่น
แมงได้ละน้องค่ะ
โอ้มีอยู่บ่
เมื่อวานได้เขาสอนบ่มีมาสอนหลักบ่มีหยัง
อืมโดยโดยโดยโอ้สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้สบายดีจังเด้นี่แท้สานุ่มมวยไปทางใดเลยเมื่อบ้านน้ำกัน อ้าวเซฟอาหารทำทำกับข้าวเพิ่นน้องติ๊กได้สะ
น้องหมวยบ่อยู่อ้าว
อ้าว
เซ็ตบาทนี่
เออ สงสัยน้องปลาเพิ่นสิได้เฮ็ดกับข้าว
เอาน้องปลากับอะแม่แม่นี่แหละปะเห็นแน่ใดฟืนไฟดังละบ่หรือจังใดอืมเนี่ยนะทางนี้
โดย ค่ะ โอ้ยเพิ่นเฮ็ดถ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
มีแต่ดอกไม้นี่แหละแม่เห็ดตัวนี้เด้
แม่เฮ็ดหยังถ่านะ
มีอย่างเนาะในหมอนี่เบิ่งก่อนพี่น้องเลย
ยังไง
โอ้เรียบร้อยเลยได้เนี่ยเนี่ย้เนี่ยเนี่ย
โอ ซุปหน่อไม้
ซุปซุปบอหรือขว
ซุป
อ
สิซุป
ืมอันนี้ต้มไว้ซื่อๆเนาะต้มใส่น้ำยานางเรียบร้อยพี่น้อง
แล้วแล้ว
อืม
เดี๋ยวแล้ว
มีแต่ห้ามาปรุง
บัดนี้
รับประทานได้เลย
อืม
มีแต่มาปรุงเนาะ
บัดนี้แหละ อ่า เพิ่นเล่าว่าเมนูแบบเอามาหุงบ่บ่
มีหมังฮงแล้วก็ให้ตำ
มาหุง มังแล้วก็ อืม
ตำใส่กับมะนะ
แล้วก็ไปไปไปต่อยเอาเด้อลูกเด้อน้องมินตาเด้อโดยบ่ปลาแดกเพิ่นก็ซื้อมาแล้วแม่เอ้ย
มีแล้วบอกปะเด้อ
เพิ่นน่ะมีเรียบร้อยเพิ่นน่ะแป้งนัวน้ำตาลปลาแดกแบบว่าเพิ่นอ่า
โอ้ยอยู่ในถุง
เอามาครบแล้วเพิ่นว่า
เกียมเรียบร้อยแล้วอืม
เตรียมมาแล้วเนาะโดย มีแต่รอรับประทานอาหารเที่ยงพร้อมๆกัน
เลย
เพราะว่าอุปกรณ์เพิ่นมาฮอดกะเพื่อมาฮอดคือว่าเลยเนาะเดินทางมันก็บ่แม่นใกล้พี่น้องเลย
เพราะว่ามีมีหลายแน่หลายบอนจอดแน่หลายบอนแว
แม่น โดยโดย
เลย
พวกเพิ่นก็ดิยังอ่าพูดคุยกับอ่า
ฮ่า
เบิ่งเพื่อนเบิ่งซ่านของน้องปลาพี่น้องเลย
จึงได้น้องปลาดำหน้าแล้วจักมือเลยลูก
สองมื้อ
สองมือได้พักผ่อนเต็มที่แล้วบานนี้
เต็มที่ว่านบ่มีไผมากระทางนอนหลินจุดค่ำ
ป้าหมูมีไผว่าบ่วานนี่
บ่มีเลยข่อยนอนจุดค่ำแต่เช้าจนค่ำ
ป้า
ทำสินอนวานพักผ่อนเออว่าบ่มีกะว่านี่เขาบ่าวคำไผบ่าวทิดอ่องแล้วก็บ่าวหยัง
อืม
แม่นบ่แม่นแหละ
โอ
บ่ได้มานะหวานน่ะบ่ได้
้
มา
มา
ไทยบริมา
มาแล้วเพิ่นเพิ่นถ่ายคลิปแล้วเขากับเขานอนนั่นดิ
อืมมื้อนี้เต็มที่มื้อนี้พอก่อนมากินข้าวอยู่พี่เลยแล้วก็
ไปบ้านมองงานไหน
อืมจักเลยอย่าข่อยลืมหั้นนะแต่ว่าสลืมสลืม
เห็นแล้วบ่สีพอก่อนซื้อมาฝากนะซื้อมาให้
เห็นแล้ว
ถือว่าจะได้ท่าได้หยังเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
มิ้นไปเอาได้เด้
เออ มาบ้านลูกสาวนี่ได้โชคได้มานลูก
นึ่งข้าวฮ้อนนี่บ่
เออเดี๋ยวขอขึ้นไปเอายาเขาไปเอายาก่อน
นึ่งข้าวฮ้อนบ่
มีแต่อันเอายามาใส่แล้วก็พลาสเตอร์ติดแบบนี้นะ
แม่น
โหน
ปวดได้ เป็น
ฝนฟ้าว
ประตูรถอันนี้
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นแห้งอ่ะ ทางพกรเพิ่นมาหาลูกสาวเด้
พี่น้องเอ้ยนี่น้องปลาก็สิเอายามาใส่ให้อันน่ะมือแม่แก้วเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ่ะเห็ดเองนะ
ป้าถุงยาเฮ้ยสิเฮ็ดเป็น
ฮะ
สักแล้วเขาก็บ่เคยเนาะสักแล้ว
บ่ อันใดน้ำล่างบ่ตัวนี้
ยา
แม่นน้ำยาล้างแผล
ตัวใดน้ำล่าง อ้าว
อืมล่างเลย
บ่ได้จังใส่แต่ละอย่าง
ช่างมัน
มายังน่ะโอ้ยอันนี้ตีนล่างมือ
ลองเป็นหมอบังดูลูกบ้านนี้
โอ้
มื้อนี้น้องปลาสิเป็นหมอแล้วมื้อนี้
ย
น้องหมาอ่ะน้องหมา <laughs> ขอโทษหลายๆน้องปลา
เอ้ย
บ่ผิดบ่ถึงแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้นะพากันเมื่อยแห้งเนาะ
มายังน่ะ
บ่แม่นหิวข้าวแล้วบ่แจ๊กว่านี้นะ
ยาคือยาหยังวะ
ฮะ
คือยาแก้แพ้คือหยังเนาะเดี๋ยวก่อน
บ่มีบ่เด้ยาแดงยานั่นฮะ
มียาแดง
อืม
พอแล้วสันนี่ก็ดูเอ้ย
อืม
ใส่ยาแดง
อืม
เอาใส่ยาแดงแล้วก็พอ
แหละ
อืม
ยังแผลสดอยู่ใส่ยาแดงแล้ว
แม่นแม่น
สดมาแล้วสดสดร้อนๆเลยได้นี่เออ
ขอยเลยปวดได้ก็แบบนี้น่ะเนาะ
บาดเฉยไหม
อืมเออเนาะ
จะเพิ่นไปจับได้ได้จังว่าไป อันนี้
เอ้าจับกำบวางมันกันนี่
พากันเฮ็ดหยังเด้บาดนี้
อืม
โดยเอาสบายดีอ๋อ
อืม โดยสบายดีเด้อหากบ่ได้สบายดีบ่สบายดีปานใดว่าสุกเอ้ย
เป็นหยังละบาดนี้นะ
ประตูรถนี่
อืม เจ้าคือบ่ใหายรถปะแก้ว
อ๋อ
ว่าสิให้อยู่เห็นหลายคนได้
เพราะว่า
สบายดีทั้งน้องปลาเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยปลาเพิ่นเฮ็ดให้แม่แก้วเพิ่นพี่น้อง
มันคอยให้รถมันคอยนะ เพิ่นเป็นหมอเด้อมานี่นะ
อ่า
ขอเป็นหมอจักมือ
เป็นจะอันแล้วดำหน้าแหละขึ้นมาเป็นหมอบัดนี้
ขอเป็นหมอยจักมือเพิ่นวะอ่า
ใครแต่ดำหน้าแล้วเนาะ
แม่น
บ่สั้นแล้วแม่นเล็บนั่นแหละดำหน้าบ่ได้เลย
โอ้ข่อยก็ได้พักผ่อนได้แล้ว
เออเด้อพี่น้องเลย
อืม
โอ้
ปีทางพอซุกเพิ่นจมมาแล้ว
อืม
แต่เฮ็ดมือสิถ้ารอกินสีมือลูกน้องลูกปลาได้บัดนี้บ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นเนาะ
เฮ็ดหยังอะน่ะ
อืม
เฮ็ดกินเพิ่นสิเฮ็ดกินเด้มื้อนี้
เฮ็ดกินบ่ โอ้พิเศษ
นี่
ทางพ่อก่อนเพิ่นมาบ่
แม่น
มื้อนี้เนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ดีใจอยู่ว่าลูกพอก่อนมาหา
เป็นอะไรความรู้สึกลูก
ความรู้สึก
ดีเจอจ้ะ
โอ
ดี
ดีเจอ
้
เจอ
จ้ะ
อาสบายดีเด้อทางนี้
น้องมินตา
อ่า
น้อง
สบาย
น้องมิ
มิตา
ดีลูก
ตาคือว่าสบายดีเด้อเอ
เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ
ถามอีกก็ได้ครับ
อืม
ฝันดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ทันอยู่บ่
ฝันบ่ปัจจุบัน
บ่ได้มีแต่นอนละเมอแหละ
เพราะว่าเพิ่น
อ๋อ
ละมือได้ไหน
โทรมาบอก
นี่
เพิ่นโทร
ตื่นนอนมีตาห้องคือหมาหอนนี่
โอ้สร้างเว้า
เอ้า
ย่อพัน
แบบนั้นบัดนี้
พันวีดคิง
นอนน้ำกันบ่
อื
เออ
เพิ่นบิดขี้เพิ่นห้อง
อืมขอบใจขอบใจ
อ้า ข่อยก็บ่แต่ว่าหมาหอนแล้วแต่ว่า
เสือเลยอันนั้นเลยไปน้ำกันเลยเห็นบ่
บอกแล้วข่อยก็บ่เหลือแล้วข่อยเลยอยากเอาหอนอัดปากเราข่อยอยากเราหายใจบ่ออกซื่อๆ
อืม เออ
อ่าเพิ่นก็มียาครบพี่น้องเลยคุณน่ะ
อืมนี่บ่ฮู้ยาอิหยัง
อืม
เอาอันเดียวกัน
ยายาน้ำเหลือง
ใส่เรียบร้อยแล้วแมันบ่
เออ
ที่นี่น้ำแดงบ่
น้ำแดงคือกัน
โอ้ตัวนี้น้ำเหลือง
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ใช้ไปเอาแล้วบ่มังคงนะลูก
เอามาแล้ว
เอามาเรียบร้อยเออ
ผู้คนห่อแล้วพวก
อ๋อ
ห่อแล้วว่าหมูฮูกะ
กำลังกำลัง
คือกำลังห่อเดี๋ยวขึ้นไปจะจะตกกระเตกมันจะ
ว้าตัว
อ่า
แม่นแม่นไปลูก
ไปขึ้นหาเฮ็ดอยู่พวกกิน
เออ
เนาะกำลังครัวอยู่ครัว
บัดนี้
เฮ็ดอยู่พวกกินให้บายดี
กินมาซั่นเด้ แต่ทั้งแม่ใหญ่เฮาพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อน้องหมวยน้องเตี้ยเอ้า
จัดการเด้อเจ้าให้สิเป็นเซฟมานี่
น้องเตี้ยคือว่าไปคุดจิโร่เมื่อกี้นี่
โมเมน
ฮะ
น้องติ๊ก
น้องติ๊กบ่
นึกเต็ก
แม่
โอ้ลง
อืม
อืม
ห่อน้ำกันด้วยมันจังได้ไว้
ช่วยกันช่วยกัน
เนาะ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องหมวย
ตาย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 โอ้ป้าสวัสดี
ช่วยกันละดี คร
โอ้โอ้
ค่ะ
ับโอ้
อะ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนสวย
สบายดี
อ่า
ไหนผู้ให้คนผู้ให้มานี่เด้ผู้ให้เป็นไหนเนาะคนผู้ให้นี่เนาะ
คนผู้ห้าแล่นนี้เลย
สาวติ๊กอะ
คนผู้ให้น้องมวย
สติ๊กกับพุทธิรอแล้วพอ
เออเลย
ทางนี้เอ้าน้องเตี้ยสบายดีปะลูกนะลูก
อ่ะอันนี้ไม่ได้มาฝากน้องปลาเด้อมาฝากส่วนรวมเด้อ
ส่วนรวม
เออ
รวมถือว่า
โอ
นี่มีผ้าเช็ดหน้าเดี๋ยววันนี้กลัวร้อน
้ ส่วนรวมทั้งนี้ก็ได้ยินเลย
ชื่ออะไรดิ
เจออยู่
ชื่ออยู่ว่า
ไหนล่ะ
อ้าวใช่
ไม่ตู้
มาพี่เด้
เอ
อ
กางเกงสองตัวขาสั้น
อ
เจ้าของใส่นั่นเปี้ยะ
ไม่ยัง
นี่
น้องติ๊กแต่ว่าตอนนี้น้องติ๊กหายตัวไปคุดจิตโปมแล้วบอก
เป็นหนัง
เออ
เออระวังนะ
เห็น เห็นเข้ามา
ไปน้องมวยสบายดีกล้องเลยลูก
สวัสดีน้องมวยด้วยเออเอาไอ้ทั่วแล้ว
ลืม เห็นพระอาจารย์ท่านมาให้หลายอย่างก็เลยซื้อมาแล้วก็ถือมาเลยเนี่ย
เออ
เอาไว้ให้บ้านนี้
เออ
โอโม่
บ้านสาวเตี้ยเนี่ยโอ้ยไม่เรียกสาวหรอกเรียกเรียกน้าเตี้ยแล้วกันเนาะดีไหมอันนี้อะไรเอ้ย
โอ้ยอย่างเด้นะ
อ๋อ
แมนเด้อันโฮยังปอกกะ
อะไร โอ้น้ำปลา
น้ำ
อันนี้ใส่ใส่มากเค็มมากนะ
น้ำปลา
ไม่ใช่ใส่มากแซ่บมากนะ
แพ้เลยนะ
น้ำเค็ม
ปลาร้าปลาแดก
ปลาร้าปรุงรสปลาแดกปรุงรสเนี่ยคือราคาเนี่ย
ผงผงกับผงชูรส
ตอนนั้นไม่ถึง
อะไร
อันนี้อันนี้ใส่ใส่มากใส่มากบ่ตัวนี้
ร้อยบาท ตอนนี้ร้อย ใส่มากล่วงมาก
ใส่หลายแซ่บหลาย
ยังยังสิร่วงเนาะ
อืมน้ำปลา
โอ้ยเขาก็เขาก็
โอ้ยังหัวนักน้ำปลาเนาะ
พูดแบบว่ากันไว้ไม่ให้กินเยอะ มันเปลือง
คือกัน
นี่น้ำปลาสีนี้เห็นบ่าวยาวเนี่ยใช่ไหมวันนั้นตำส้มใครทำเออคำกับใครวะไอ้ปลาตำน้ำปลาเนี่ย โอ้ย มันเค็มกว่าน้ำปลาน้ำตาลใส่จวก
ใส่เยอะเลย
ฮะ
ทั้งเค็มทั้งหวานว่ะนี่รสชาติ
ปลาร้าเป็นกระปุกใช่ไหมน้ำหมวยบ้านนี้โอ้ยที่ขูดยองจนหมด
ตีถุงเลยยัง
ก็ไม่ซื้อมาใส่เขาเขาให้ประตูแจกมันจะให้ใครกันแล้วแจก
ให้อันนี้
เอาในใส่ถุง เอาไอ้
อาคืออาจจะถุงนี่นี่
เอาใส่
คือเอามีตาขึ้นเนาะอืม
นี่นี่
หมดยัง
เก็บไปเถอะ
ปลาไปไหน
ปลาอยู่
หายแล้ว
น้องปลา น้องปลา
ข้างบน
น้องปลาอยู่เทิง
ตอนนี้แก้วน้ำเวลาเขาถือน้ำไปกินเขาต้องใส่แก้วน้ำพิเศษ มันจะได้เย็นและร้อนใส่ได้หมด
โอ้ มาเครื่องน้ำพอน้องป้า
เออ
ทุกอย่างเลยเนาะ
อืมมีแก้ว
อันนี้
พอจัด
พิเศษ
กูก็จะเอาไปล้างหน้าแปรงฟันมันทันหรอก
บอกเลยได้นี่น้องปลา
ละโอ้ยาละยอง
ยังเนาะบ่
ตก
เอาเบิ่งดูอีละ
น้ำโอเคน้ำตก
บอกก้อนเอายังมา
ฟ้
มาเบิ่งดู
ให้
โม
า
พ่อเพิ่นพุ่นลูก
ดอะไรวะ แก้วใส่น้ำ
จะใส่น้ำเย็นก็ได้ ใส่น้ำร้อนก็ดีหรอก
เย็นก็ได้ร้อนก็ได้
โอ้โ
โอ้
อันนี้ อันนี้ก็แถมมากับธนาคารกรุงเทพ
ห
เปิดออกมา
ของธนาคารกรุงเทพผู้ใดให้
ของแท้เลยเนาะ
ถ้าใส่น้ำร้อนก็ร้อนทั้งวันถ้าใส่น้ำเย็นก็เย็นทั้งวันน่ะ
ของแท้เลยอะ
มันจะ save เวลา
มาหาน้องปลาข้างใน
ไม่มีน้ำแข็ง อันนี้ของพ่อตู้
อืมผักจังเลย
อะไรอ่ะ
โอ้
สวรรค์
โอ
สว่างโดยเฉพาะ
้
สะวัน
มันจะมีมันจะมีช่างก็จะรู้ว่ามีฐานชาร์จเนี่ย
ตะวันแบบใส่
สวรรค์แบตเตอรี่บ่
สวรรค์
สีสีแดงก็ยังไม่เต็มสีขาว เอ้ยสีเขียวก็เต็ม
แบตติดตัวเลย
อืม
เราเสียบ
ยิงบานยิง
หมดก้อนนี้เอาก้อนนี้
ยิงน็อตบานได้เรื่องเลย แบบบ่ต้องใช้ไฟฟ้า
อุปกรณ์
ยิงยิงก่อปูนน่ะ
อุปกรณ์ทำเฮือน
สว่านแบตเตอรี่คักแล้ว
ยิงก่อปูนหรือจะเปลี่ยนเป็นสว่านจ่อไม้ก็เปลี่ยนหัวเอา
อืม ได้สได้หลายแบบเนาะ
อันตัวนี้ หรือจะเป็นไอ้ประเภท อะไรล่ะ ขันน็อตก็อันจะซื้อตัวของมันอยู่ มีอ่ะมีหลายแบบมันใช้ได้หลายงาน เราจะใช้
ยอดเยี่ยมเลย
แล้วแต่เราจะใช้เรื่องอะไร F F F
ฮะ ยังอีก เบิดละบ่บางยังไดบ้านนี้
นี่นะ แม่
ฮะ
แมม่
แน
ใช่ไหม
ใช่
เออกุญแจนะแยกเป็นสามพวงนะ
อ่า
ค่ะ
พวงหนึ่งใส่กระเป๋า อีกพวงหนึ่งหนูถือติดไปขายกุญแจบ้าน
ค่ะ
อีกพวงนึงอีกพวงหนึ่งก็ฝากพอตู้ไม่ตู้ไปก็ได้
คุณตา เอ่อ
อย่าเอาไปรวมกันถ้าหายแล้ว
ยุ่งเลย
จบ
ไม่มี
เอาสารเลย
ทุบ
ต้องไปทุบอย่างเดียว
ทุบอย่างเดียวสหายนะ
ต้องดูแลดีๆเนาะกุญแจใครเฮือนใครบ้าน
ต้องแยกออก
โดย
เคยเคยเม้นมาในว่าให้แยกออกเป็นสามชุด ทีนี้ว่าเออแล้วก็ลืมถืออีกห่วงวงกลมอ่ะ มีไหมอ่า อันอันอยู่บ้านก็เอา ถ้าไม่มีก็เอาเป็นผ้าผูกหรืออ่าพอฟางก็ได้นะลูกนะ
ก็
ผูกเป็นฟางแล้วก็ฝากไปตู้ไว้
กินน้ำมันละ
อีกอันนึงก็ไปขายนู่นอยู่นู่น
จับน้ำมันใส่นี่นี่
พอ
โอ้
นี่นี่น้ำมัน
ขายเสร็จหนูก็เอามาเก็บไว้ที่นี่
สมพอจังว่ากินหยัง
อันนี้น้องมินตา
เป็นกระเป๋าแยกกัน
น้ำมันนี่
กินน้ำมัน
หืมมันยาดอง
คือคือกินน้ำมัน
กิน
เนี่ยน่ะนะ
เหรอ
น้ำแดง
เออ
น้ำมันแอสซัง
ฝั่งไทยเรียกยาดองเนี่ยน่ะ เหยียบไป
กินทวนทวนๆอยู่คิดว่ากินหยังสุดละ
นึกว่ายาดอง
แต่ซื้อธรรมดาธรรมดาก็
เด้อไปเลยเด้อ
โอ้มันอยู่ในร่ม
เลยไป
ไม่ยาวเกินไปรู้ก็ลองไปดูไขดู
ก่อน
ว่าช่วงนี้มันจะก่อกันระหว่างลูกบิดกับไอ้ตัวเนี้ย ที่จริงน่ะ เอาใส่สูงสูงๆก็ได้นั่นนะหูยูอะหูอะไรนะเหล็กนะเอาประกับกันเนี่ย
หมูกระต่ายบ่
ฝาตูนนะไปซื้อไปซื้อไม่ไม่เป็นตัวแบนมันเป็นตัวโค้งๆหน่อยเวลางับมันจะกักกันนิดนึง
อ๋อ
อืม ก็เข้าใจมือใหม่หัดขับ ต้องให้อภัย
อ่า
ค่อยๆเป็นค่อยไป
โอ้ย
ค่อยค่อยเป็นค่อย
เนาะ
เบาแล้วครับ
ไปนะ
โดยอ้าววันนี้น้องปลาขอบยกมือขอบคุณพ่อได้ได้ลูก
เบาแล้วครับ
ซื้อของมาฝากนะ
อื
เลย
ม
ขอบคุณขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อที่ซื้อเครื่องมาฝากแล้วก็ซื้ออะไรที่ละอย่างมาให้
จ้า จ้า เออเอาเอา
โดยเนาะให้พ่อกรอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โอเคโอเค
พอกรกันนั่งพักผ่อนวันนี้
เนาะโอเคทั้งเฮาก็ได้พี่น้องเลย
เดินทางมาไกลๆโดย
มาสวัสดีเนาะให้เพิ่นนั่งโอ้
เดี๋ยว
ให้พอกรนั่งพัก
ลมคุยกัน
วันนี้ประตูมาจะจ่ายเงิน
ผ่อนก่อนพี่น้องเลย โดย
ค่าไฟให้ประตู ไหนตัวไหนหัวคอห่านแตก นั่นใช่ไหมนั่นน่ะ
แม่นบ่น้องปลา
ค่ะบอก
ตัวไหน เออ
วันนี้มันแตกแล้วพอดีว่าลูกแก้ว
ก็น่าจะยกเวลาทำงานก็น่าจะยกหนีไปไว้ขึ้นมาไว้ในบ้าน
แล้วก็หาที่รองเนาะ
หลายตังค์หรือเปล่าเนี่ย
หาที่รองไว้บ่ต้องนั่น
ไม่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  ไม่แพง
นะนะ
เออพอเออซื้อมาแทนแล้ว
เออตัวไหนทำแตกก็นั่นแหละทำ
นอนเนาะ
อ่า
ชดใช้
โอเคพี่น้องเลยทางบริสุทธิ์ก็จะให้ทาง
จะให้ทางพอกรเพิ่นไปพักผ่อนก่อน
ก่อนหน้าพักผ่อนสักก่อนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลา
อ่ะ
โดยโดย
ทั้งน้องปลาและกับพ่อกรทั้งสกก่อนพี่น้องเนาะโดยอาสบายดีสบายดีเด้อเพื่อน
เลย สบายดี
สบายดีน้องปลา
ดี ถอดเสื้อก่อน
สบายดี
โดย
ร้อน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 
โดยอ่ะมื้อนี้